สวัสดีครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ เป็นพระ บุทองคำ มีความงดงามมากนะฮะ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่เรามองเห็นก็คือ รอยปีรอยแยกตรงด้านหลังนะฮะ แล้วก็ ด้านหน้าก็มีรอยปีรอยแยกพอสมควรนะฮะ จากนั้นเราก็มาสังเกตดูว่ารักทอง โดยเฉพาะทองคำแผ่นทองคำที่ปิดไว้ที่บุไว้เนี่ย เราจะเห็นว่ามีการลอก นะฮะ คือตำแหน่งที่เป็นสีค้ำๆแบบนี้นะฮะ เป็นสีของรักที่อยู่ด้านใน ซึ่งทองคำได้หลุด ลอดออกไปเป็นบางส่วนนะครับ อันนี้เป็นบ่งเป็นการดูความเก่าเป็นดูเป็นการดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ พิมพ์ฐานแซมนะฮะ เชื่อกันว่าใครได้บูชา ก็มีคนช่วยหนุน มีคนเกื้อกูล ผู้หลักผู้ใหญ่ เอ็นดู นะฮะเป็นแบ็คเป็นฐานให้ นะครับ ท่านใดที่มีอาชีพเกี่ยวกับ ราชการ ก็ หามาบูชากันนะครับ พิมพ์ฐานแซม ขอบด้านนี้นะฮะบ่งบอกว่าเป็นการ ปิดแผ่นทอง นะฮะทั้งแผ่น โดยเริ่มจากด้านนี้นะ ปิดตรงนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็อ้อมไป นะฮะ มาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ไล่มาปิดตรงนี้นะครับ เป็นใช้แผ่นทองแผ่นเดียวนะปิด นะครับ ซึ่งแตกต่างจากการลงทองคำเปลวแผ่นเล็กๆนะฮะ แตกต่างกัน ส่วนค่าของทองมีคนเคยไปเช็คดูแล้วนะฮะ เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พระชุดนี้นะฮะ มีชุดเบญจภาคีด้วยนะครับ ก็คือมีทั้งพระสมเด็จ มีทั้งพระรอด มีทั้งพระนางพญาพงสุพรรณแล้วก็สุงกอนะฮะ ที่ทราบก็เพราะว่ามีคนเคยนำเอามาประกวด นะครับเป็นชุดเบญจภาคี เป็นพระที่ปิด บุแผ่นทองคำนะครับ ด้านในองค์พระนะฮะงดงามเห็นพระกันชัดเจนนะครับ การนั่งนะฮะเป็นการนั่งขัดสมาธิเพชร ไม่เห็นเส้นชายจีวรตรงแขน นะครับ มีฐานแซมตรงใต้ตัก ฐานแซมตรงใต้ฐานที่สองนะเป็นที่มาของชื่อพิมพ์นะครับ ตามขอบก็มีรอยปริรอยแยกนะฮะเห็นลักที่อยู่ข้างใน นะครับ ด้านนี้ เราจะเห็นแผ่นทองนะฮะเริ่มจากตรงนี้ นะฮะการปิดก็อ้อมมาสิ้นสุดที่ตรงนี้นะฮะเราจะเห็นช่อง ช่องของแผ่นทองนะครับ อันนี้ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงก้อนนี้น่าจะเป็นก้อนมวลสารนะครับ ด้านล่างบริเวณ รอบๆจะเห็นร่องรอยของทอง ที่มีสีดำๆค้ำๆแบบนี้แดงๆน้ำตาลแดงแบบนี้แสดงว่าทองได้หลุดออกไป มากแล้วจึงเห็นสีของ ลักข้างในนะครับ แบบนี้นะครับความเป็นธรรมชาติ เรายังเห็นรอยแตกนะฮะ อันนี้ตรงลำคอนะฮะ ส่วนที่ต่ำอันนี้ประกาศเส้นประกาศสองเส้น หัวใจสำคัญ ก็คือเราต้องดูธรรมชาติให้เป็นนะครับ ต้องดูความเก่าให้เป็น นะฮะอย่างเช่น พระ ปิดทองคำบุทองคำแบบนี้นะฮะความเก่าก็คือเราจะเห็นทองที่หลุดล่อนนะฮะ ในส่วนที่ต่ำนะฮะ อาจจะปิดทองไม่ถึงนะฮะ ก็จะเห็นลักเป็นส่วนใหญ่นะครับ อันนี้ซอกรักแร้ด้านซ้ายขององค์พระนะครับ ด้านล่างนะฮะมีทองติด พอสมควร นะฮะแต่ลัก จะเยอะกว่านะครับ อันนี้ตรงพื้นผิวนะฮะแผ่นทองนะฮะที่ยังติดเต็ม แล้วก็มีที่หลุดล่อน นะครับ ที่หลุดล่อนเราเห็นเป็นสีแดงๆแบบนี้ก็คือหลุดไม่หมดนะฮะ ก็ ทำให้เห็นเป็นสีแดงก็คือสีสีทองของทองและสีดำของลัก ผสมกันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ ตามเส้นซุ้มนะฮะ ความเก่าเห็นชัดเจนนะครับ เข่าขวา การนั่งเป็นการนั่งขัดสมาธิเพชรนะครับ เข่าซ้าย จะไม่มีเส้นชายจีวรนะฮะ เส้นชายจีวรจะมีเฉพาะพิมพ์ใหญ่เท่านั้นนะครับ หน้าอกซอกแขน ลำคอ พระเกศ จรดซุ้ม พระพักตร์นะครับ พระกัน อันนี้ จากกล้องขยายสูงนะฮะ เราจะเห็นความเหี่ยวย่นของทองนะครับ รอบๆบริเวณ นะฮะ จะเห็นรักนะครับ ทองที่ติดแล้วหลุดออกไป ทองที่ หลุดไม่หมดนะฮะหลุดไปจางๆก็เห็นสีออกเป็นแดงๆทองๆแบบนี้นะครับ ความเก่ามีให้เห็น การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมีให้เห็นก็คือเส้นซุ้มมีการบิดกันเบี้ยว นะครับมีการเซตตัวอย่างนี้นะฮะ ซอกแขนลึกนะฮะพระอุระนูนเด่น นั่งขัดสมาธิเพชร มีเส้นแซมเส้นแรกตรงใต้ตักนะครับ แล้วก็มีเส้นแซมอีกเส้นหนึ่งตรงใต้ฐานที่สองนะฮะ เส้นนี้นะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็มองเห็น นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นรอยแตก รอยกร่อน นะครับ ใครที่พบเจอนะฮะ ถ้ามีความเก่าเป็นธรรมชาติแบบนี้นะฮะ ก็เช่าหาเอามาบูชาได้เลยนะครับ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะเป็นจุดสีเงินแวววาว ทองต้องหลุดเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับ อันนี้หลุดใกล้จะหมดแล้วนะฮะ เมื่อหลุดหมดก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลัง อันนี้เป็นด้านหลังองค์พระนะฮะ เราก็ยังเห็นรอยปริรอยแยกนะฮะ เห็นลักทองที่หลุดล่อน พระที่ลงรักทอง ลงรักปิดทองธรรมดาหรือลงรักเดิมๆนะฮะ เจอ ก็ต้องเก็บนะฮะ เพราะว่าอนาคตจะเป็นพระแท้ดูง่ายนะฮะ เมื่อยุคก่อนเมื่อสัก สามสี่ ปี ห้า ปีที่แล้วนะฮะ ก่อนที่ สายอนุรักษ์จะมาเผยแพร่ความรู้ นะครับ พระที่ลงรักปิดทอง ก็ ถูก มองข้ามไปนะฮะ เนื่องจาก จะมีการสะสมมีการหาพระเล่นพระตามพุทธพาณิชย์กัน นะครับ ซึ่งเป็น สิ่งที่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งนะฮะ ทั้งๆที่พระที่ลงรักปิดทอง เป็นพระที่สร้างสำหรับเจ้านายโดยเฉพาะนะครับ พระชาวบ้านธรรมดาก็ลง แค่รักน้ำเกลี้ยงรักธรรมดานะฮะรักดำหรือยางไม้นะฮะ แต่ถ้ามีรักแดงมีทองคำ มีการปิดทองก็ถือว่าเป็น สร้างให้บุคคลพิเศษนะครับ องค์นี้นะฮะเป็นพระที่มีความงดงามนะครับเป็นพระพิมพ์ฐานแซม เอกลักษณ์ของความเก่ามีให้เห็นชัดเจนนะครับ ใครได้ขึ้นคอบูชาก็ถือว่าเป็นสิริมงคลนะครับ โอเคครับสำหรับองค์นี้ก็แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ